ต้อนรับเข้าสู่ช่อง ป้าจำลองสหายลุงพลค่ะ มากินข้าวกันเนาะค่ะ วันนี้ฟ้าชีทำอะไรให้กินเอ่ย มาดูกันค่ะ แกงบอน อ่ะ ฮะ แกงกุ้งแกงอีกแล้วกุ้ง ก็ได้พูดมานะ น้ำนั้นกินได้เลยผสมแล้วนะ น้ำ คาราพิวอ่ะ กินได้
มากินข้าวนำกันเด้อแกงปลาอ่อมบอนแกงกุ้ง
อืม เผ็ดบ่
ไม่เผ็ดดอก
ก็คือฮีทจ้ะ
ที่ซื้อ
อืม
มากินข้าวนำกันทุกคนเด้อ
เลื่อมตา
ไปเปิดประตูให้แมงวันเข้าเนาะ บินอยู่แล้วล่องอยู่
หาถ้วยมาใส่ก้างมันนี่ มันจะได้ไม่ต้องเลอะไป แล้วก็เอาให้หมา อาหารอีสาน กินไก่กุ้ง อืม เหมือนกับคนกินข้าวไม่แซ่บเนาะเจ้า
ไม่แซ่บก็กินเอา มันก็ไม่เสียไปดีแท้มื้อนี้ จะยาแล้วนี่
หืม
จะยาแล้ว
จะยาแล้ว
ยากิน
ฮะ ฮะ ยาก็ถ่ายคอย
อืม
ถ่ายกิน อืมไปหา มาเลยลูก โอ้เอิ้นกะ เห็นค่อยอยู่บ่น่ะ นี่นี่กล้องนี่เห็นค่อยบ่
เห็น
ห้ามจง กินข้าวค่ะฮะ อืมอืมว่าเห็นก็คือเลื่อนแฮะ
โอ้ขมุนไม่ชื่อทางมันเนาะ
บ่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 พอพอ บ่ถือข้างก็ยากเขาจะให้มันอันตรงหน้าค่อยนี่ก็พอเดี๋ยวค่อยเอาเฮ็ดไหม บ่เกี่ยวกันตรงทางบ่ทางไม่อยู่แน่นนะก็พอ
มี มีตรงขมุนทาง
เจ้านี่ก็ได้เนาะ
อ้าวเพชรบ่ทางหีบ
อืม อย่าไปจูนมันไอ้อันนั้นถ่ายคลิป มีมันไลฟ์สด มันติงเขาเอาเนาะพี่ชีว่าเอามือนิ่งๆคุณยาย เวลาถ่ายคลิป
ยายชอบกินผัก
อ่ะ
บ้านค่อยเรียกผักนอก
เฮ้ย
คนไทยเขาเรียกอะไรผักใบบัวบกบ่ น่าจะเป็นอย่างนั้นเนาะ
เมื่อวานนี้ไปดูเขาดูนาหรือเปล่าคุณเนาะ
ไปแต่ตอนเช้านี่แหละ
อ่ะ
เสร็จแล้วบ่หรือยังไม่ยังไม่เสร็จวันนี้จะออกไปอยู่
คุณต้องดูแลนะ ครับไปปรับนาคุณต้องไปดูนา
เขาก็น่าจะทำตามเธอว่าให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้เดี๋ยว แต่ที่จริงนะถ้าเงินพอนะก็อยากทั้งแค่เทื่อเดียวเลยให้เดียวเลย เรียบร้อย
มือหนึ่งอ่ะเขาเอาอันนั้น เพราะว่าตรงที่
มันจะได้ดูแลคันนา คันเดียวก็แล้วเลย แต่ว่ามันต้องได้ปรับลงต่ำ ไม่งั้นน้ำไม่ถึงแน่ข้างบน
ปีหน้าก็ตามลงนะ
เดี๋ยวก็มาทำอีกข้างตะเวนออกอีกต่อไป แต่ไม่เอาคันสูงหรอกเอาคัน เปๆ
แปดนาทียังเบิ่ง เห็นเลขแปดป่ะ
ไม่รู้ละ ไม่ตาไม่เห็น
โอ้โห กินอมบอนเนาะ ขันคอ
เป็นยังไงครับ เขาทำไม่ถึงบ่
เห็นบ่ เห็นอยู่บ่
เลขตัวไหนแปดศูนย์ศูนย์แล้วก็แปด
ห่อระเบิดแปดนะ
แปดหน้าแปดหลังศูนย์มันมีศูนย์ศูนย์แล้วก็แปด
คือว่าจะตอบเลย
ไอ้ทบตัวไหน
กดเลย
กดตัวไหน
ข้างบน
กดตัวนี้บ่
อืมอืมหันมา หันหน้ามาสิ โอ้ย